บ่อนี้เป็นบ่อเก่าครับ รกร้าง นานหลายปีครับ ไม่ได้จับเลย ไม่ได้สูบน้ำ ไม่ได้จับปลาเลยครับ เขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย เท่าที่รู้ที่เห็นก็ ผมว่าน่าจะประมาณ 5 ปีได้แล้วครับบ่อนี้ ก็จะมีปลาช่อน มีปลานิลครับ มายืนดู ปลานิลใหญ่ๆ ครับ ฝ่ามือ ฝ่ามือเลย แต่ผมไม่ได้เอาเบ็ดมาด้วยที่เสียดาย แต่วันนี้ผม เป้าหมายของผมก็ตัวนี้แหละ <laughs> มะม่วงไปกินที่กรุงเทพดีกว่าครับ เป็นมะม่วงอกร่องครับเนี่ย ผมปลูกทิ้งๆ เฉยๆ นะ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้อะไรเลย มีไม้เนี่ย ก็แสดงว่าก็พ่อก็น่าจะมาสอยไปกินอยู่ แต่ก็ยังเหลือเยอะครับ ได้หลายโลเลย ได้เป็นถังเลย อีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ยังไม่เป็นครับ ยังไม่ติดลูก ต้นสูงใหญ่เหมือนกันครับ แต่ต้นนี้ก็เต็มแล้วนี่ ไม่รู้พันธุ์อะไร ครับ สวยๆ ผิวสวยๆ เลยนี่ สวยๆเลยครับ ไม่ต้องห่อเลยครับนี่ ไม่ได้ห่อเลย ผิวสวยมากเลยมะม่วง นี่ครับ ลูกใหญ่ๆครับ ลูกใหญ่ๆ ผิวสวยๆ ยอดครับ อกร่องครับผม อกเป็นร่องเลย <laughs> พอครับ แค่นี้ถังเดียวพอ ยังเหลืออีกเยอะนะครับนั่น นี่ครับ เหลืออีก โอ้ เยอะเลยนู่น ข้างในนู่นครับ มองทะลุไปฝั่งนู้นก็มี ดู เยอะครับ ปลูกทิ้งๆ ไว้ก็ได้กินครับ มะม่วง หัวไร่ปลายนาครับ กับท้องทุ่งนายามเย็นครับผม เห็นรอยอะไรไหมครับ รอยที่ทุกคนเห็นเป็นรอย อันนี้ก็คือรอยเท้าปูนะครับ คุณคิดดูสินี่ มันเดินกันยังไงขนาดนี้ครับ รอยปูเดินนะครับ เต็มไปหมดเลย คืนนี้เจอกันครับ แต่ก่อนจะถึงคืนนี้ นู่นครับ ลุงเขากำลังไถนาอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูครับ เผื่อจะมีให้เห็น ให้เราได้จับสักตัวสองตัวครับ ไปดูกันครับ ปูนาครับ เอาครับ อาหารตามท้องทุ่งท้องนาครับ เมื่อถึงฤดูกาลทำไร่ทำนาครับ เขาได้ฝนได้อะไรเขาก็เนี่ยครับ จะขึ้นมาครับนี่ ดูปูใหม่ๆ นะฮะ ใหม่ๆ เลย มีตัวครับ ปูพวกนี้ กลางคืนเนี่ยเขาจะขึ้นมา กลางวันเขาก็จะลงไปในรู นี่ครับ เห็นไหมครับ อยู่กลางกล้องครับนี่ เห็นแต่ขาโผล่ออกมาครับ ไม่ลงด้วยครับ โอ้โห หนุ่มตัวหนึ่ง นี่ครับ ขนาดกลางวันครับ ขึ้นมานี่อย่างนี้เลยนี่ นะครับ กลางกล้องเลย ไปดูสิ เขาจะหนีไหม กลางวันแดดร้อนๆยังขึ้นนะเอา กลางคืนจะขนาดไหน นู่นตัวหนึ่งสองตัวแล้วครับโอ้ย ตัวหนึ่งอยู่นู่นกลางกล้องนู่น เดี๋ยว เก็บขางเกงก่อนโอ้ไม่ได้เอาทุก ถังมาใส่ โอ้ยโอ้ยได้โอ้ยนี่สองตัว เห็นไหมมากหนาเนาะนี่ อุ้ยอุ้ยตัวนี้เร็วเร็วเร็วตัวนี้เร็ว เฮ้ยเอาหันมาตัวนี้หายเอา หามไส้ละ เอานี่หอยนา มีหอยนาด้วยครับนี่ แต่ไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายผมหายแล้ว นี่ครับนี่ อุ้ยอุ้ยเอ้าลงรูเขาอยู่รูนี่รูเขาดีหว่าโอ้เขาอยู่รู โถ่อันนี้ตัวเลย ตัวนี้สองตัวอยู่นี่ไปไหนอยู่นี่เปล่าวะ อะไรวะ ปูสามสี่ตัวไปสักตัวเลย อ่อนจริงๆเรานี่ สงสัยต้องมาจับตอนเย็นครับ ต้องไปชาร์จไฟไว้ก่อนไฟไม่ได้ชาร์จเลยแบตเตอรี่เรา นอกจากจะมีปูก็มีหอยครับนี่ นี่ครับ หอย ดีๆเด้อหอยของไงเด้นี่ครับนี่ หอยนาครับ ผมได้แล้วนี่ ทั้งหอยทั้งปูอันนี้เป็นรูปูนะครับนี่ ลึกโบเลย เอาอยากไปก็ไปเอาตัวเล็กเกิน เดี๋ยวรอดูรอบนี้ครับ จะได้อะไรไหม โอ้หอยหลายตัวนี้ไหม โอ้โห นี่กองอยู่นี่เลยนี่ โอ้โห โอ้โห นี่ เป็นปิ้นเลยนี่ นี่ครับ หอยเขาง่ายครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ โอ้สุดยอดแล้วเฮา อ้าโธ่ ทั้งหอยทั้งอีปูบาดเหนียว โอ้มีแนวใส่แล้วครับเต็มมือแล้ว หอยหอไงครับ นี่ครับ หน่วยหนึ่ง โอ้ ต้องไปหาแนวมาใส่แล้วแนวนี่ หลายเด้นี่ครับ เลยหลาย หลาย หลาย โอ้ แบบนี้พ่อมันเข้าอยู่เป็นหมู่เลยอะ นี่ครับ หอยครับ นี่ครับ หน่วยหนึ่ง นี่ก้อนขี้ไถนี่ครับ นี่ หอยเขาไงครับ ถ้าได้ฝนน้ำท่วมมานี่ขึ้นนะครับนี่ นี่หน่วยหนึ่ง เก็บกองไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา อุ้ย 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 เขียดอีโม่ อุ้ย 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 อีปูครับ เดิน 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 โอ้ มีแนวใส่ครับ โอ้ เดี๋ยวมา ไม่ได้ครับ เก็บแต่บักหอยแหละ เนี่ยมันหนีบ่เป็น อีปูมื้อแลงค่อยมาจับครับ เพราะว่ากลางคืนมันจะขุ่นครับ มันบ่แคะ <laughs> บ้านผมเอิ้นว่ามันแคะครับ มันจั่งใดล่ะ แต่มันแคะนั่นล่ะ โอ้ โอเค เดี๋ยวเขาว่ากันครับ ครับ โอ้ ขนาดนี้ก็ยังแคะอยู่เหรอ มาแล้ว นั่นตัวหนึ่งครับ กลางไฟครับผม นี่ครับ กลางคืนมันจะขึ้นมาแบบนี้อะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ลำบากแน่ครับ นั่นตัวหนึ่งครับ ขึ้นจากฮูครับ นั่นตัวหนึ่ง โอ้ย ปูหลายครับ โอ้ นี่อึ่ง นี่อึ่งพี่น้อง อึ่ง เพิ่งจะขึ้นมาจากขี้ดินเลยครับนี่ ลำบากเนี่ยครับ มาผู้เดียวนะ ขึ้นอีกแล้วครับนะ โอ้ย โอ้ หลายครับ นี่แป๊บเดียวครับนี่ได้แล้วนี่ นี่ครับ โอ้ย ขาตั้งกล้องผมก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย ผมบ่คิดว่ามันสิมี นั่นครับ กำลังขึ้น อุ้ย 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 กัดนิ้ว กำลังจะออกจากฮูครับนี่ โอ้ย เข้าไปแล้ว อะไรล่ะเมื่อกี้นี่ เห็นอยู่ดิ ลงน้ำไปแล้ว มีอีกไหมจ๊ะ อึ่งครับ อึ่งหยังบุ นี่ จะไปเบิ่งครับนี่ นี่อึ่งครับนี่ ตัวที่สองแล้วครับนี่ นี่ครับ ผมบ่กิน <laughs> คนผู้ให้บ่กินอึ่งครับ <laughs> ไข่อึ่งพุ่นน่ะ มีแต่ไข่อึ่งครับพุ่น โอ้ย อันยะเลย ไข่อึ่งครับ มันไข่แล้ว นายวินัยเอ้ย มาจับเอาเด้อเจ้า ผู้มากิน มีแต่ไข่อึ่งครับ เต็มเลย นี่เลยครับนี่ นี่ครับ ตัวหนึ่งกลางไฟครับพี่น้อง แล้วมันอาจสิสะท้อนเสียง อาจจะบ่เห็นดอกปานใดดอกครับ ในกล้อง นี่ครับ นี่หลายแล้วเด้อนี่ เดินจับแป๊บเดียวครับ โอ้ แมงเม่าพี่น้อง ตามแมงเม่าครับเนี่ย เนี่ย เข้าไปแล้ว แมงเม่าหรือแมงป่องช้างครับ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ เยอะนี่หว่า ขุดไป เนี่ย รูหนึ่ง เมื่อกี้พลุบเข้าไปเมื่อกี้นี่ เขียดอีโม่ครับ เยอะ มีทั้งสัตว์ให้คนแล้วก็สัตว์ให้โทษครับ ก็ระวังเอาครับผม แล้วชุดที่เรามาเดินก็ไม่ได้เหมาะเลย โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ เดิน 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 ดูเด้อ ไอ้จุ๊บ อย่าเด้อ อย่าหนีบกูเด้อ ครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ไป เก็บเล็กผสมน้อย เดี๋ยวก็ได้เยอะเองอะ โอ้ย เสียงอึ่งครับ ฟังดีๆ ฟังดีๆ ครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ เสียงแบบ เสียงอึ่งร้องอ่ะ โอ้ย เสียไปเบิดบ่ม หลายปานนั่นเนี่ย ป๊าดโถ โอ้ย โอ้ นี่ปูตัวไงครับ กระดองเหลืองๆ เลยครับนี่ ในน้ำนี่ มา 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 ไปไหน มาคนเดียวครับ ถ่ายคนเดียวมันลำบาก เดี๋ยวผมขอ นี่ครับ เจออีกแล้ว เดี๋ยวผมขอจับให้ดูอีกหนึ่งตัว แล้วก็ขอเวลาจับสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานรวมตอนปิดจ็อบนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาจับปูก่อน นี่ เดินขย่อง ขย่อง ขย่อง นี่ จะไปไหนเล่า นู่นตัวหนึ่ง ต้องลง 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 เอ้ย นี่อ่ะ โอ้ย หลุดมือเว้ย แมงป่องช้างครับ ที่บ้านเอิ้นว่าแมงเม่าพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย อยากโชว์พิสดารให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่เกรงใจครับ <laughs> ปล่อยเขาไป ทางใครทางมัน อันตราย ในการเดินกลางคืนครับ เจอทั้งแมงป่อง เจอทั้งงู สารพัดอย่าง นี่ครับผลงาน พอได้นะครับ ปูนาครับ ปูนาสดๆ ปูนาเป็นๆ เลย เป็นคลิป เป็นทริปแก้คันไปก่อนครับ ทริปนี้ไม่มีการตกปลามาให้พี่น้องได้ดู ก็เป็นการกลับบ้านมาจับปูนาแล้วกันครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ของเรา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่ให้การรับชม ที่ให้กำลังใจผมด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ถ้าไม่มีท่านผู้ชมให้กำลังใจผมก็คงลำบากเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนครับ กับเมนูไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับ <coughs> ถ้าผมไม่ได้ทำก็คงจะเป็นเอาไปฝากเพื่อนๆ ที่บริษัทครับ เห็นพี่เขาบ่นว่าอยากกินก็โอเค ก็จับไปให้ครับ จัดให้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ น่าจะเป็นการตกปลาครับ คลิปหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แล้วก็จะเป็นการล่าปลาอะไรนะฮะ ก็ไม่แน่ครับ อาจจะเล่นของใหญ่ไปเลยก็ได้ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีชัย หากินหมานๆ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ ในวันที่ 2 พฤษภานี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ